เราได้ยอดของพวกเราที่ร่วมนะฮะแล้วก็จากไลออนนะฮะเนาะได้ยอดหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท แล้วก็มีในส่วนของผอ.อำนวยมาสมทบให้อีกหนึ่งหมื่นบาทนะเป็นสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทและยังมียอดกลุ่มเพื่อนผมญาติผมที่โอนเงินเข้ามาในบัญชีมูลนิธิ นะฮะซึ่งไปถอนไม่ทันก็อีกประมาณหมื่น หมื่นประมาณหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท เอ่อก็ผมจะรวบรวมเงินให้ได้ยอดกลมถวายวัดก็คือ สี่หมื่น บาท นะครับแล้วเพื่อเป็นเป็นกุศลแล้วพวกเรานะครับตามที่ว่านะพวกเราเนี่ยเงินของพวกเราเนี่ยเราจะนำไปซื้อเอ่อทางวัดจะซื้อกระเบื้อง ปูผนังด้านหลังพระเจ้าทันใจ แล้วก็เราจะติดชื่อครอบครัวคนพิการจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเราได้ทำบุญ เนาะเพราะอย่างน้อยนะครับเนาะอย่างที่ผมผมพูดว่าอยากให้พวกเรา รู้จักเป็นผู้ให้นะจะเป็นผู้ให้ด้วยการทำบุญก็แล้วแต่เนาะจะเป็นผู้ให้สำหรับคนที่ขาดโอกาสคนเดือดร้อนก็แล้วแต่นะครับพวกเราเอ่อควรจะทำเนาะเพื่อผลที่จะได้มาก็ส่งถึงเราถึงลูกเราที่พิการ นะครับแล้วเงินทุกบาททุกจำนวนแล้วเนี่ยนะครับผมจะมอบให้อาจารย์ นะครับ ในสังคม ทำได้ไหมครับ ขอให้พวกเราเป็นผู้ให้บ้างได้ไหม นะครับเนาะถือว่าพวกเราตอนนี้เนี่ยมีงานทำลูกเราได้ช่วยเรา นะครับในการที่จะมีรายได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัว ดังนั้นพ่อแม่
สองสาม
อ้าวบ๊ายบาย
โอเคค่ะ